อุ้ย216แล้วอ่ะ ดีเว้ย อุ้ย ลั่นไปลั่นไปลั่นไป ลั่นไป ลั่นไป มาเลยเว้ยเว้ยสวัสดีนะชาเพื่อนสวัสดีครับเราเวสวัสดีครับข่าวร้ายนะครับกูจะไม่ได้ไลฟ์ใน TikTok แล้วนะครับ เฮีย TikTok เกลียดกูนะครับเฮียสวัสดีครับอุ้ยพี่แววสวัสดีครับคุณน้ำชามาแล้วเหรอ คนดูใหม่ใช่เหรอ ใช่เหรอเฮียใช่เหรอ ใช่เหรอ เฮียข่าวร้ายนะครับกูจะไม่ได้ไลฟ์ TikTok นะครับเฮีย กูไปช่องทางไหนมันก็เตือนกูจังเลยอุ้ยคุณอาเบอรี่สวัสดีครับเฮียไม่ได้เจอกันนานนะครับก็ถือว่าเรามารู้จักกันใหม่นะครับในบ้านแดงนะครับรู้จักกันมาใน Bhelmote บ้านแดงครับไม่ใช่ Bhelmote TikTok อีกต่อไปนะครับ คือ TikTok นี่ก็เป็นแพลตฟอร์มที่ กูไม่ดูแล้วกูไม่ดูนะครับ เอ้ยเดี๋ยวกูลงก่อนกูขอลงก่อนกูจะไปแก้ให้มันไม่